ใครที่เป็นมือใหม่กำลังฝึกสร้างแพทเทิร์นนะคะกำลังฝึกตัดเย็บเสื้อผ้าใส่เอง วันนี้พี่อารีมีเสื้อจะมาแนะนำนะคะ เพราะว่ามันเป็นการสร้างแพทเทิร์นที่ง่ายมากๆ แต่พี่อารีเนาะพี่อารีจะเอามาตัดเย็บกับเสื้อกับผ้าที่เป็นผ้าขาวม้าแบบนี้เลยนะ แต่ว่าตัวแพทเทิร์นพี่อารีทำเสร็จแล้ว เนื่องจากว่ายังตัดต่อคลิปอยู่ แต่วันนี้พี่อารีจะมาอธิบายก่อน เดี๋ยวค่อยลงวิธีการสร้างรวมไปถึงการตัดเย็บให้ดูตามหลังนะคะ จะให้ดูว่ามันเป็นแพทเทิร์นง่ายแค่ไหน มันมีกี่ชิ้น เสื้อตัวนี้นะคะ เราจะทำเสื้อคอจีนอ่าคอจีนหรือปกจีนของเรา พี่อารีจะทำปกจีนที่มันอาจจะไม่ได้สูงเนาะ มันจะแนบแนบนิดนึง แต่ก็ไม่ได้แนบมากนะ หมายถึงว่าติดคอเนาะ อ่าทีนี้มันจะมีแยกช่วงนี้นิดนึง ข้างหน้านะคะ คอจีนจะไม่ติดกันนะคะ แล้วก็ลงมาอ่าก็จะมีกระดุมอ่าจะมีกระดุมตรงนี้ปากกาก็ไม่ค่อยติดอ่าจีนมันจะแยกกันแบบนี้นะคะ มันจะแยกเนาะอ่ามันจะมีช่องแยกนิดนึง และช่วงใต้อกนะคะ หรือช่วงอกของเรา เราจะต่ออีกหนึ่งชิ้นนะคะ เพื่อทำเป็นตัวระบายด้านล่างนะคะ ทีนี้การสร้างแพทเทิร์นเดี๋ยวให้ดูคร่าวๆ อันนี้ง่ายมาก มันมีชิ้นอะไรบ้าง ด้านบนก็จะมีชิ้นหลังอ่าตัวนี้จะเป็นชิ้นหลัง มีแค่นี้ อันนี้ชิ้นหลัง อันนี้คือชิ้นหน้า ชิ้นหน้าของเราก็จะมีการแยกออกมานิดนึงนะคะ แล้วก็ตำแหน่งนี้มันจะเป็นตัวที่เราจะต่อด้วยปกจีน อ่า มีปกจีนนะคะ ปกจีนเราจะต่อและแยกออกมาแบบนี้ จะไม่ชิดกัน ส่วนหน้าหลังของเรานะคะ มันจะเหมือนกันเลย แต่ว่าต่างกันนิดนึง อันนี้คือชายช่วงใต้อกที่จะเอาไปต่อกับระบายนะคะ ก็คือตำแหน่งนี้นะคะ ทีนี้พี่อารีจะจับให้ดูว่าช่วงชายเท่ากัน อันนี้ชายเท่ากันใต้อกนะคะ ชิ้นหน้าและชิ้นหลังความต่างที่เห็นได้ชัดก็คือไหล่ชิ้นหลังจะสูงกว่าชิ้นหน้าอ่าตัวนี้แบบง่ายๆเลยสร้างไม่ยาก ชิ้นหลังสูงกว่าชิ้นหน้า พอเวลาเราให้ด้านล่างมันเท่ากันนะคะ เราก็พับช่วงไหล่ชิ้นหลังลงมาให้มันประกบก็คือให้ชนกันนะ ให้ชนกันกับชิ้นหน้าหลังกับหน้านะคะ ให้มันชนกัน แล้วเราก็รีดพับตำแหน่งที่เป็นกึ่งกลางของไหล่นะคะ ก็คือกึ่งกลางตรงนี้ จะไม่ใช่รอยต่อนะคะ กึ่งกลางจะไม่ใช่รอยต่อ จะเป็นจุดด้านบนสุด เราก็ตัดคลิปอ่าพอตัดคลิปเสร็จกางออกมา ตำแหน่งนี้นะคะจะเป็นกึ่งกลางไหล่ ส่วนไอ้รอยต่อมันจะโน้มมาข้างหน้า การทำแพทเทิร์นแบบนี้ไม่หงายหลังนะคะ ไม่หงายหลังเนาะ เป็นเสื้อทรงหลวมๆ ทีนี้มันก็จะมีในส่วนของปก ปกตัวนี้นะคะ เราจะตัดผ้าเคมีปกเท่ากับตัวแพทเทิร์นเลย พี่อารีก็เรียกผ้าไม่ถูกนะคะ มันเป็นผ้ากาวอีกชนิดหนึ่งนะ ใครเรียกถูกบอกพี่อารีด้วยนะคะ ตัวนี้ลักษณะเนื้อผ้ามันจะเป็นเหมือนเสื้อนักเรียนที่มันบางๆนะคะ แล้วมันมีเม็ดกาวข้างหนึ่ง ตัวนี้พี่อารีจะตัดเท่ากันเลยนะ เท่ากับแพทเทิร์นเลย ตัดเท่ากันกับแพทเทิร์น แล้วเอาตัวนี้ไปรีดใส่กับผ้าที่เราจะทำปกนะคะ ตัวนี้พี่อารีจะใช้ผ้าขาวม้านะคะ ในการตัดเย็บเนาะ อ่า อันนี้เดี๋ยวอธิบายต่อในขั้นตอนการ การทำเนาะ ต่อมาจะมีแขนเสื้อ แขนเสื้อนะคะ เราก็ตัดสองชิ้นเนาะ แขนเสื้อเวลาเราพับช่วงใต้รักแร้ให้มันเท่ากัน อันนี้คือแขนเสื้อ พับใต้รักแร้เท่ากันนะคะ พี่อารีจะทำชิ้นหน้าชิ้นหลังต่างกันนิดนึงนะคะ ก็คือช่วงที่เราคว้าน อ่า ช่วงที่เราคว้านวงแขน ชิ้นหลังจะเยอะกว่า มีเนื้อที่เยอะกว่า ส่วนชิ้นหน้าจะมีการคว้านเข้ามาอีกเล็กน้อยนะคะ เพื่อรองรับตัวหน้าหลังที่เป็นวงแขนนะคะ เพราะว่าบ่าหน้าบ่าหลังของเราหรือของตัวนี้พี่อารีทำไม่เท่ากัน อ่า ก็เลยต้องมีการคว้านนิดนึง มันจะได้เข้าแขนได้สวยนะคะ ทีนี้กึ่งกลาง อ่า พอเราจับใต้รักแร้เท่ากัน กึ่งกลางตรงนี้เราจะต้องมีการตัดคลิปด้วยนะ ตัดคลิปให้เรารู้ว่ามันเป็นกึ่งกลางของแขน อ่า กึ่งกลางของแขน ทีนี้เมื่อไปต่อกับตัวแขนเสื้อ อ่า ด้านหน้าก็ต้องอยู่กับด้านหน้า อย่าสลับกันนะคะ แต่มันก็มีประเภทเสื้อที่หน้าหลังเท่ากันก็มีเนาะ อันนี้เราอย่าสลับกัน ถ้าเราทำหน้าหลังไม่เท่ากันก็อย่าสลับ ข้างล่างพี่อารีจับเท่ากัน ทีนี้ช่วงไหล่ อ่า เอาให้ชนกัน ตำแหน่งนี้คือกลางไหล่ พี่อารีตัดคลิปก่อนนะ กลางไหล่ กลางไหล่ที่ตัดคลิปตำแหน่งนี้นะคะ มันจะเท่ากับกลางแขนตัวนี้ อ่า ไอ้ที่เราตัดคลิปตัวนี้ตัวเสื้อนะคะ กับตัวแขนมันต้องเท่ากัน เพราะฉะนั้นอย่าเผลอนะคะ อย่าเผลอเอาไอ้ตัวกลางแขนนี้ไปต่อกับไอ้ที่รอยต่อ เพราะว่ามันมีบางตัวที่มันเท่ากันอย่างพวกเสื้อยืดอะไรประมาณนี้นะคะ มันแล้วแต่แบบแต่ว่าให้ดูแต่ละแบบไปนะ อย่าสับสนนะคะ ไม่งั้นมันจะประกอบออกมาแล้วแขนไม่เท่ากัน อ่า อีกแบบหนึ่งนะคะ ถ้าเป็นเสื้อของผู้หญิง กรณีที่เราทำแขนเสื้อออกมาแล้ว ตัววงแขนหรือตัวที่เป็นแขนเสื้อนะคะ รอบวงแขนนี้มันอาจจะเยอะกว่าใหญ่กว่าตัวรอบ อ่า ตัวเสื้อนะคะ วงแขนของตัวเสื้อ เราสามารถเย็บรูดจีบได้นะ เพราะว่ามันเป็นเสื้อของผู้หญิงนะคะ เราสามารถเย็บเดินเส้นรูดจีบสักสองเส้นนะคะ อ่า รูดจีบ รูดจีบสักสองเส้นเนาะ อ่า เสร็จแล้วเราก็รูดจีบแล้วก็เกลี่ยผ้านะคะ เกลี่ยผ้าไม่ให้มันเป็นจีบก็ได้นะคะ แล้วก็มาต่อ อ่า สมมติในกรณีที่มันใหญ่กว่านะ มีแขนแล้วเนาะ ต่อมา อะไรสุดท้ายก็จะเป็นตัวระบาย ตัวนี้นะคะ เป็นระบาย อ่า เดี๋ยววาดให้ดูนะคะ ระบาย พี่อารีจะบอกว่า อันนี้คือ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวขอวาดอันนี้ อันนี้มันลบออก อ่า อันนี้ระบาย มันจะเป็นยาว ด้านยาวๆฝั่งนี้นะคะ จะเป็นตัวเสื้อนะ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นตัวที่เราต่อ อ่า ฝั่งนี้นะคะ จะเป็นตัวที่เราต่อกับตัวเสื้อ เสร็จแล้วพอเราต่อเนาะ ตัวนี้เราจะต้องเย็บรูดจีบ อ่า รูดจีบ รูดจีบเสร็จมันก็จะพอดีกับตัวเสื้อ มันก็จะเป็นระบายแบบนี้ ความกว้างของตัวผ้าที่จะมาต่อนะคะ ความกว้างก็คือด้านนี้นะทุกคน อ่า ด้านนี้ ความกว้างของตัวนี้นะคะ จะเยอะจะน้อยขึ้นอยู่กับเนื้อผ้าด้วย บางทีถ้าเราเป็นเป็นผ้าชีฟองหรืออะไร เราก็อาจจะใช้ยาวๆไปเลยก็ได้นะคะ ตามหน้ากว้างผ้าก็เลย แต่ถ้าเป็นผ้าที่มันหนาๆแบบนี้นะคะ พี่อารีก็อาจจะ อาจจะตัดสั้นกว่านี้อีก หรืออาจจะตัดเท่ากับหน้ากว้างของผ้าก็ได้ เพราะผ้าตัวที่เป็นผ้าขาวม้ามันไม่ได้กว้างเนาะ อ่า อันนี้นะคะ ริมผ้านะ มาหาริมผ้าก็คือสั้นๆประมาณนี้ พี่อารีอาจจะตัดเท่ากับตัวนี้ก็ได้ เพราะฉะนั้น ไม่ไม่กำหนดตายตัวนะคะว่ากว้างเท่าไหร่สำหรับตัวนี้ขึ้นอยู่กับเนื้อผ้าเลย แต่ว่าต้องให้มันเยอะกว่านะคะ ต้องยาว <laughs> ยาวกว่าไอ้ตัวตัวอกของเรา อันนี้คือตัวตัวอกเสื้อ มันต้องยาวกว่า มันถึงจะรูดจีบมาได้นะคะ อันนี้คือแบบคร่าวๆของแพทเทิร์น อ่า ทวนอีกรอบหนึ่งมีอะไรบ้าง มีตัวระบาย มีตัวชิ้นหน้าและชิ้นหลังก็คือด้านบนนะคะ แล้วก็มีแขนเสื้อนะคะ มีแขนเสื้อ ต่อด้วย ปกนะคะ ปกจีน อ่า ปกจีน นะอันนี้ง่ายมากเหมาะสำหรับมือใหม่นะคะ พี่อารีจะพาทำขนาดไซส์ประมาณไซส์ M นะคะ เอ็ม แอล ก็ใส่ได้ นะคะ ผ้าที่ใช้จะมีอยู่สองตัวก็คือผ้าขาวม้าหนึ่งผืน กับ ผ้าที่เป็นผ้ากาวเอาไว้ทำปกนะคะ ก็จะมีแค่นี้ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะ พี่อารีจะพามาสร้างแพทเทิร์นรวมไปถึงตัดเย็บเอาไว้ในคลิปเดียวกันเลยนะคะ ถ้ามันยาวเกินไปอาจจะแยกก็ได้ รอติดตามด้วยนะคะ สวัสดีทุกคน บ๊ายบายค่ะ